คุณผู้ชมจำ map นี้ได้หรือไม่ Tropical Resort Tycoon map นี้นะครับเคยเป็น map tycoon อันดับต้นๆของ Roblox เลย ซึ่งผมเนี่ยเคยอัดเกมนี้ไว้ตั้งแต่ปีน่าจะปี 2021 นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย รีสอร์ทนี้เจ๊งเป็นที่เรียบร้อย เจ๊งแบบน่าสงสารมาก แต่ว่าผมเนี่ยจะลงทุนใหม่ สร้างรีสอร์ทใหม่ ใน map นี้อีกแล้วพี่ ไม่ใช่ ขอแนะนำให้รู้จัก Resort Tycoon 2 เราจะมาลงทุนใหม่ สร้างรีสอร์ทใหม่ รีสอร์ทที่มันน่าอยู่หรูหรากว่าเดิม แต่พูดถึงกำไรของโรงแรมในแบบนี้แล้ว ก็ต้องพูดถึงกำไร Robux ด้วยท่านผู้ชมสามารถซื้อคอลเลกชัน Grow a Garden ของผมได้ ในกลุ่ม Roblox ของผมได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เข้าไปสร้างรีสอร์ทกันเลยดีกว่า ว้าว เราเข้ามาในเกมแล้ว ดูข้างหลังเรานั่นสิ มี game pass ตอนแรกเนี่ยฉันว่าจะซื้อซะหน่อยนะ แต่ดูจากราคาแล้วเนี่ย น่าจะต้องขายไตข้างหนึ่งไปเลยแหละ แต่ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้บางที ถ้าคลิปนี้เนี่ยได้กระแสดี ฉันเนี่ย EP หน้าฉันอาจจะมาซื้อก็ได้ แต่ถ้าจะซื้อเนี่ย คงไม่ซื้อเป็นแบบของแพงๆแบบนี้คงน่าจะซื้อแบบ auto collect หรืออะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มสร้างรีสอร์ทกันเลย อย่างแรกของรีสอร์ทของเราเนี่ย เราก็ต้องมี front ซะก่อน เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้มาเช็คอินได้ นี่ไง พนักงานของเรามาแล้ว สวัสดีครับ ผมเนี่ยจะจัดการพวกกระเป๋าไม้ เอ้ย มันเป็นกระเป๋าไม้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นกระเป๋าหนังนะ แต่ตอนนี้เนี่ย เอ้ยทำไมคุณวางแล้วมันเป็นสีฟ้าล่ะครับ อ๋อ ฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะ บางทีเกมนี้เขาจะทำมาแปลกก็ได้ ตอนนี้เนี่ยให้เราไปเอาเงินที่ ATM ATM 220 บาท เอามาเลย เราจะสร้าง front อีกอันเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้มาเช็คอินได้มากขึ้น อีกอันนึง แล้วมันขึ้นมาอะไรเนี่ย โอเค อันนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะ อันใหญ่ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ อันนี้จะเป็น duffel bag อะไรประมาณนี้เนาะ เรามาเริ่มสร้างผนังกันเลยดีกว่า เลยผนังชึบผนังต้องเป็นแบบกระจกแบบดี เพราะว่าถ้าเหมือนมีโจรอะไรเนี่ย ทุบกระจกออกไป ฉันเนี่ยรับผิดชอบไม่ไหวแน่ ซื้อพรม นี่เลยพรมนี่ใหญ่ดีนะครับ สร้างผนังอีก นี่ผนังก็ต้องเป็นเกรดอย่างดี เฮ้ย มีต้นไม้ด้วยอะ ซื้อต้นไม้สิ โอ้โหย และคิดดูนะ หลังคาของรีสอร์ทของเราเนี่ยจะต้องใหญ่ขนาดไหน ข้างนอกเนี่ยก็จะมีทางเดินให้เราซื้อด้วยนะ ชึบ20 บาท อย่างสวยอะ entrance support เป็นเหมือนเสาอะไรอย่างนี้เนาะ นี่สวยมาก แต่มันก็ใหญ่เทอะทะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น entrance roof เป็นหลังคาของทางเข้าเหรอ นี่ โอ้โหโคมไฟสวยงาม น้ำพุ นี่ fountain เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งเหรอ โอ้โหเป็นต้นไม้ เฮ้ย นี่มันเป็นแบบ รถลากแบบสีทอง โอ้โห น่าจะทำให้กระเป๋าของลูกค้าเนี่ยมีราคาแพงขึ้นนะ และเราก็จะมาซื้อที่นั่ง ซื้อที่นั่งไว้สำหรับนี่สำหรับอุ้ยหมาน่ารักจัง ที่นั่งสำหรับลูกค้าที่กำลังรอห้องที่ทำความสะอาดอยู่ หรือว่าจะนั่งรอเพื่อนก็ได้นะครับ เรามาสร้างต่อกันเลย อันนี้จะเป็นออฟฟิศเหรอ60 บาท ออฟฟิศใครเนี่ย ซื้อโต๊ะ นี่ Resort completion รีสอร์ทของเราเสร็จไปแล้ว 0.8% 0.80 นี่ก็จะเป็น weekly event เหรอ ไม่รู้มันว่ามันคืออะไร อันนี้คือ นี่พนักงานดีเด่นของเดือน ก็จะเป็นใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ ต่อมา อันนี้คืออะไรอะ unlock after เขาบอกว่าเราจะปลดล็อกที่นี่หลังจากมารีนาคืออะไรอะเอาละงั้นเราสร้างผนังเพิ่ม เฮ้ย ตู้ปลา ตู้ปลา นี่ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นปลาการ์ตูน ปลาดอลลี่ ก็มีหมดเลย งั้นเรามาสร้างชั้นสองกันเลย โอ้โห ชั้นสองมี เอ้ยทำไมเราปล่อยให้มีวัชพืชขึ้นล่ะเนี่ย ซื้อไฟก่อนเลย เพราะเดี๋ยวตอนกลางคืนมันจะมืดเอาเนาะ ซื้อบันได ว้าว บันได แต่มันน่าจะมีไฟตรงบันไดเนาะ มันจะได้แบบไม่หกล้มอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย vending machine เป็นตู้กดสิ่งของ โอ้โห อันนี้เป็น เครื่องดื่ม เรามาสร้างอาหารกันดีไหมอ๋อ ไม่ใช่อาหาร อันนี้มันคือ โอ้โห snack แล้วเงินที่ลูกค้าจ่ายเนี่ย ก็จะออกมาแล้วก็มากองตรงนี้ แต่ขนมกับเครื่องดื่มเนี่ย ถ้าเงินมาออกมาตรงนี้ก็มีโจรมาหยิบได้นะสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเชื่อใจในลูกค้าของเรา สร้างผนังอีกผนังสูงมาก ว่าแล้วถ้ามีต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ผนังมันต้องสูงมากแน่ๆ สร้างผนังอีก สร้างผนังตรงข้างหน้านะครับ แล้วก็ต้องซื้อรั้วไปด้วย ลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ตกลงไปนะ ซื้อที่นั่ง นี่ลูกค้าจะสามารถนั่งได้ เราก็ซื้อหมอนอะไรมาให้แล้วเนาะ ซื้อผนัง นี่ผนังของเราเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะสร้างเสา โอ้แสดงว่าต่อไปเนี่ยเราสร้างหลังคาแล้วแน่ๆ แล้วเราจะสร้างหลังคาได้ นี่ไง โอ้โหหลังคา600 บาทเอง นี่ โอ้โหเสร็จแล้ว สวยงามเราต้องซื้อไฟก่อนนะ เราจะได้มองเห็นทาง มันก็จะเป็นป้ายรีสอร์ทเหรอ เป็นไง นี่ piggyigcue Tropical Resort ต่อไป นี่ อันนี้จะเป็นระเบียง ระเบียงสวยจัง ดูสิ ดูสิ มีลูกค้าเนี่ยมาจองเต็มเลย สงสัยเนี่ย เราจะต้องติดอันดับแรก ๆ ของในเว็บ booking.com แน่ ๆ เลย By road เหรอ เดี๋ยวนะ by road นี่ ถนน เฮ้ย rocket cart มันจะเป็นยังไง อ๋อ เป็นแบบนี้ มันเป็นแบบรถแบบจรวดเนาะ แต่ไม่เป็นไร เรายังไม่เติมนะ จะซื้อเป็นรถกอล์ฟก่อน นี่ ซื้อถนน นี่ โอ้โห ถนนไปไหน เฮ้ย อันนี้คือ parking lot เออ จริงด้วย รีสอร์ทก็ต้องมีแบบลานจอดรถเนาะ นี่ ตรงนี้ เฮ้ย เราสามารถขยายเกาะได้ด้วย ขยายสิ โอ้โห ขยายมาแค่นิดเดียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ซื้อถนนเพิ่ม เมื่อเราขับลงมา อันนี้คืออะไรอะ Marina Foundation โอ้เขาบอกว่าปลดล็อกหลังจาก marina ไง เฮ้ย cargo ship เรือขนส่งฮึบโอ้โหยเราสามารถสร้างเรือได้ในราคา 750 ลงมาจากเรือ เฮ้ย เครน เครน เราต้องมีเครนด้วยนะ เราจะได้ยกพวกคอนเทนเนอร์อะไรแบบนี้ขึ้นไปบนเรือได้ Fish Dropper เฮ้ย dropper ปลา อ๋อ นี่ไง ปลาเนี่ยจะถูกขนส่งออกมาจากเรือนะ แล้วก็ลงมาที่บรรจุกล่อง แล้วก็ส่งไปต่างประเทศนะ แล้วก็นี่มีพนักงานเนี่ยกำลังจดอยู่ว่าปลาเนี่ยมาครบไหม นี่ packing station มันจะเป็นแบบบรรจุเหรอ นี่ อ๋อ นี่ไงจริงด้วยบรรจุใส่กล่อง และสุดท้ายต้องซื้อไฟด้วยสุดยอดเลยนะเนี่ย Wooden Foundation อะไรอะโครงสร้างแบบไม้ เฮ้ย มันคืออะไรอะซื้อกำแพงของมันเริ่มแพงขึ้นแล้วนะเนี่ย ซื้อหลังคา เดี๋ยวนะ surfboard เฮ้ย อันนี้อาจจะเป็นร้านขาย surfboard ก็ได้ นี่นี่นี่ซื้อ surfboard เพิ่ม อ๋อ เหมือนจะเป็นแบบร้านขายอุปกรณ์ว่ายน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ เผื่อว่านักท่องเที่ยวคนไหนเนี่ยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ว่ายน้ำมาก็สามารถซื้อที่นี่ได้เลยจ้า แค่นี้เนี่ยก็น่าจะเสร็จแล้วเฮ้ย ว่าแล้วอันนี้มันคือร้าน surf shop ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น เฮ้ย wooden dock หุยมันจะเป็นอะไรอีกเนี่ย โรงงานเหรอโอ้ยโรงงานผลิตอะไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ conveyor หุยเฮ้ย coconut เหรอ หูยเราจะผลิต coconut มะพร้าว เฮ้ย milk extractor อะไรมันจะรีดน้ำมะพร้าวออกมาเหรอ นี่ โอ้โห จริงด้วย coconut cutter มันสามารถแบบหั่นได้นะครับ เฮ้ย อันนี้จะเป็นป้ายโรงงาน coconut factory เราจะซื้อนี่ coconut cutter ที่หั่น coconut โอ้โห เครื่องใหญ่แบบนี้เลยหรือ สร้างสปีดโบ๊ทกันเลยนี่สปีดโบ๊ทสามารถ spawn ได้ฮ่าฮ่า แงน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 โอ้โหมันเป็นรูปอะไร มันเป็นเกาะอะไรทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมากันนะ เราไปสร้างรีสอร์ทของเราก่อนดีกว่า เมื่อเราตังพอแล้ว เราก็จะมาซื้อโอ้โห cargo boat สามารถขับได้ปูนปูน เฮ้ยมันมีสามารถแข่งได้ด้วยนี่นะ แข่งดีกว่า มาแล้ว ตามทางแงนแงนที่จริงเราจะซื้อสปีดโบ๊ทนะเนี่ย ไม่เป็นไร ปึ๊บ มี boost speed ติด speed เดียว โอเคผ่านแล้ว อุ้ยยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน อึบปรึม ขุยเรือจมน้ำเรือถึงกับจมน้ำเลยทีเดียว ชึบ อ้าว เดี๋ยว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 กลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวทำไมเรือเรา ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเอาหลังจากมารีน่าใช่ไหมนี่ไงซื้อได้แล้ว โอ้โถงทางเดิน ซื้อกำแพงก่อนเลย น่าจะเป็นห้องแล้วนะเนี่ย hallway ใช่น่าจะเป็นห้องแน่นอน ซื้อพรมมาก่อนเลยพรมแดง ซื้อห้องนี่หูยซื้อเฟอร์นิเจอร์มาก่อนเฟอร์นิเจอร์บอกเลยนี่แพงนะครับ นี่ สวยจัดจัดหูย enjoy your stay ทีวีก็จะเป็นแบบทีวีรุ่นพิเศษเลยนะโอ้โห ซื้อห้องกินข้าวโอ้ยไม่มีไฟเหรอ นี่ไง ซื้อไฟก่อนเลย โอ้ยมีพัดลม มีไฟครบ เฮ้ย candy shop ว้าว ร้านขายขนม ซื้อพรมก่อน ซื้อ candy ขนมหวาน อยากกินอ่ะปึ๊บ อุ้ย มันเป็นที่กดขนม สุดยอดอ่ะ ซื้อนี่ candy dropper อีกอันนึง นี่โหย candy สไลด์อีกแล้วไม่เป็นไร มันก็ทำเงินให้เราอะนะ candy เพิ่ม ขนมหวานแบบร้านขนมหวานจริงๆเลยนะเนี่ยซื้อนีออนคืออะไรโอ้โหมันเป็นแบบ ไฟนีออน sugar tube ว้าวมันเป็นแบบหลอดซื้อป้ายอ่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเรามาสร้างห้องต่อไปกันเลยดีกว่า นี่ห้องต่อไปของเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มา โอ้โหเหมือนมันจะเป็นห้องอีกแบบหนึ่งเลยนะเนี่ยซื้อไฟนะครับซื้อไฟแล้วก็ซื้อ นี่ เครื่องประดับตกแต่งอันนี้คืออะไรอ่ะสวีท อ๋อเหมือนเป็นห้องแบบ VIP VIP ซื้อเฟอร์นิเจอร์ โอ้ยเฟอร์นิเจอร์อย่างดีโอ้โหมีแล็ปท็อปด้วย ห้องนอนซื้อไฟแล้วก็เครื่องประดับตกแต่งเฮ้ยมีชั้นที่2ด้วย ซื้อไฟก่อนไฟเนี่ยต้องมีทุกที่จริงๆนะจริงๆเนี่ยตึกอะไรมันก็มืดนะตอนกลางคืนอ่ะถ้าไม่มีไฟโอเคซื้อบันไดมา โอ้ของแต่ละอย่างแพงเหลือเกิน ซื้อนี่รั้ว โอ้ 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 pet care pet care ศูนย์สัตว์เลี้ยงชึบ ซื้อพรมโอ้โอ้โอ้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ Resort Tycoon 2โอ้เดี๋ยวอาจจะมาต่อ EP หน้านะบอกเลยว่า คือถ้าจะเล่นแบบเนี้ยแนะนำเลยนะครับให้ไปซื้อ game pass พวกนี้ซะ คือแบบคือถ้าไม่ซื้อเนี่ยคือคุณจะต้องมานั่งคือไม่ใช่ดิเดินไปเก็บเงินแล้วคือแบบของมันจะค่อยๆแพงขึ้นเรื่อยๆเนาะก็ถ้าใคร อยากให้ผมเติมในคลิปหน้าเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าคลิปนี้ได้กระแสดีผมเนี่ยอาจจะมาซื้อพวก game pass นี้ก็ได้ เอาล่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย